สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ปาร์คฮังซอ ชมสองกองกลางทีมชาติไทยคือตัวอันตรายกุนซือทัพเรือทองทีมชาติเวียดนามนะครับเผยมีโอกาสดวลกับทัพช้างศึกในรอบตัดเชือกซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมชมวิรเทพกับชยพิพัฒน์คือตัวอันตรายของทีมชาติไทยหลังพาเหงียนเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะครับปาร์คฮังซอนะครับเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามเผยมีโอกาสดวลกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบต่อไปในศึกฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศพร้อมเอ่ยปากชมสองแข้งไทยอย่างวิรเทพป้อมพันธ์และชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชว่าคือสองกองกลางที่น่าจับตามองและเป็นตัวอันตรายของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ซึ่งทัพดาวทองมีผลงานสี่นัดที่สุดโหดจบอันดับหนึ่งของกลุ่ม A ด้วยผลงานชนะสาม เสมอหนึ่ง เก็บสิบแต้ม ยิงไปหกลูกไม่เสียเลยสักประตูเดียวหลังจากที่ทัพดาวทองเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม A เรียบร้อยโค้ชปาร์คฮังซอวัย หกสิบสี่ ปีก็ได้เปิดเผยว่าผมคิดว่าสาย B น่าจะเป็นมาเลเซียและไทยที่น่าจะเข้ารอบรองได้อยู่แล้วผมคงดูผ่านโทรทัศน์มาเลเซียเป็นทีมที่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมส่วนไทยก็มีนักเตะที่มีทักษะที่ดีและมีเกมรุกที่อันตรายโดยเฉพาะคู่กลางสองคนอย่างวิรเทพป้อมพันธ์และชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชพวกเขาเล่นกันได้อย่างลงตัวซึ่งฝ่ายวิเคราะห์คู่แข่งของทีมเราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับรอบรองชนะเลิศเราจะต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดในรอบต่อไปไม่ว่าจะต้องเจอกับใครก็ตามเราต้องมีความมั่นใจที่จะเล่นในทุกนัดหากไม่มีความมั่นใจเราก็จะแพ้คู่แข่งไปครึ่งหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าเกมรอบรองชนะเลิศจะได้รับความสนใจจากแฟนบอลและเป็นเกมที่ดีอย่างแน่นอนเรามีโอกาสที่จะเจอกับทีมชาติไทยมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้เต็มที่สุดความสามารถและต้องมั่นใจว่าเราจะเอาชนะพวกเขาได้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมในรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเวียดนามจะพบกับอันดับสองของกลุ่ม B เวลา สิบเก้านาฬิกาอินโดนีเซียจะพบกับอันดับหนึ่งของกลุ่ม B โดยทั้งสองคู่จะแข่งขันที่สนามเวททรีสเตเดียมเมืองผู้โถประเทศเวียดนามสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็นชิงที่สาม เหรียญทองแดง เวลา สิบหกนาฬิกา และชิงที่หนึ่ง เหรียญทอง เวลา สิบเก้านาฬิกา โดยสองคู่จะแข่งที่สนามหมีเดียนสเตเดียม เมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม ส่วนข่าวต่อมานะครับ วีระเทพยกเครดิตทั้งทีมช่วยฟอร์มแจมลั่นใส่เต็มที่กับซีเกมหนแรกวีระเทพป้อมพันธ์นะครับห้องเครื่องบอลไทยซีเกมบอกจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมชาติไทย เข้าสู่จุดพีคเพราะมีการเปิดใจสื่อสารกันในทีมมากขึ้นกว่าช่วงแรกขอบคุณโค้ชสตาฟและน้องๆพี่ในทีมที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นส่วนตัวเข้าฝั่งบอกชัดครั้งนี้ครั้งแรกพร้อมใส่หมดชีวิตเพราะไม่รู้ว่าอนาคตผมจะมีโอกาสได้เล่นซีเกมอีกหรือเปล่าวิรเทพป้อมพันธ์กองกลางจากเมืองทองยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามกล่าวเปิดเผยว่าเกมที่ออกมาในช่วงสองเกมล่าสุดเป็นไปตามเป้าหมายที่โค้ชมาโน่ตั้งเป้าไว้อีกทั้งน้องๆทุกคนก็โชว์ศักยภาพออกมาได้เป็นอย่างดีเวลาที่ไทยได้ประตูเร็วก็ทำให้เกมมันออกมาง่ายขึ้นจากแมตช์แรกที่เราพลาดกับมาเลเซียซึ่งเราก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นด้วยเทคนิคต่างๆน้องๆทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องการสื่อสารมากกว่าที่หลังๆเราคุยกันมากขึ้นและเราผ่านแต่ละแมตช์แมตช์มาก็คงเห็นชัดแล้วว่าทีมชาติไทยชุดซีเกมเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นรอบรองจะเจอใครเราไม่ได้คิดตรงนั้นว่าจะไปเจอใครรอบรองจะเจอใครเราไม่ได้ติดใจตรงนั้นเราจะโฟกัสไปที่แมตช์ต่อไป ผู้สื่อข่าวถามวีระเทพถึงกระแสแฟนบอลที่ออกมาชื่นชมอย่างมาก ในการชมการถ่ายทอดสดว่าเป็นผู้เล่นที่เข้าฟอร์มมากๆเรื่องที่เจ้าตัวตอบว่าผมขอขอบคุณทุกๆคนนะครับและขอบคุณทุกคำชมมากๆครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะน้องๆที่ช่วยสนับสนุนและก็สตาฟโค้ชทีมงานทุกคนรวมถึงแท็กติกของมาโน่ โพกิ้งที่ทำให้ผลงานของผมและผลงานของทีมดีขึ้นด้วยขอบคุณมากๆจริงๆถามถึงประเด็นที่วิลเลียมไวเดเชอร์กองกลางจากการท่าเรือ เอฟ ซี จะกลับมาสามประสานในแดนกลางหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้วตรงนี้วีระเทพตอบว่า เขาค่อนข้างจะฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและคิดว่าเกมที่จะเจอกับลาวน้องน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามครั้งนี้คือซีเกมครั้งแรกในชีวิตของผมผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมชาติไทยใส่เต็มที่แน่นอนเพราะผมไม่รู้ว่าอนาคตผมจะมีโอกาสได้เล่นซีเกมอีกหรือเปล่า ส่วนข่าวสุดท้ายชนาธิปกับธนวัฒน์หลุดเปิดรายชื่อ สามสิบ แข้งลุยคัดเลือกอชคัพสบอลไทยนะครับแบบโผสามสิบนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแข้งจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดติดทัพเยอะสุดเจ็ดรายโดยมีสุภโชคสารชาติดาวเตะป้ายแดงจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรติดด้วยนะครับขณะที่ชนาธิปสงกสินที่ยังเจ็บหลุดโผเช่นเดียวกันนะครับกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์เลสเตอร์ไม่มีชื่อติดทีมด้วยโดยช้างศึกจะอุ่นเครื่องสามแมตช์ที่เมืองไทยก่อนหันชื่อเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายบินลั่นฟ้าไปอุซเบกิสถานเพื่อล่าตั๋วเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพกิ้งโดยมีบรรดาแป้งนวลพันธ์น้ำซามเป็นผู้จัดการทีมที่กำลังเตรียมความพร้อมก่อนบินไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยแข้งช้างศึกอยู่ในกลุ่ม สี่ ร่วมกับมอลดีฟ ศรีลังกา และอุซเบกิสถานในฐานะเจ้าภาพ ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศ สามสิบ นักเตะชุดทำศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีนักเตะจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดติดทัพมากสุดถึง เจ็ด ราย ขณะที่ในรายของเจชนาธิปสงกระสินแนวรุกคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้แจ้งขอถอนตัวเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บและหายไม่ทันช่วงทัวร์นาเมนต์ ส่วนอีกสองนักเตะอย่างธนวัฒน์ซึ่งเจตถาวรมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ไม่มีชื่อติดทีมหนนี้ รวมถึงเจริญศักดิ์วงกร ปีกจรวดจากสมุทรปราการซิตี้ที่เพิ่งสลัดเดี้ยงก็ไม่มีชื่อติดทีมเช่นกัน รายชื่อ สามสิบ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่มีดังนี้นะครับ หนึ่ง กิติพงศ์ภูแถวเชือกจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด สอง จากพันธ์ไพศวรรณจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด สาม ชวัฒน์วิรชาติจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด สี่ สารัชอยู่เย็นจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ห้า วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด หก ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์จาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด เจ็ด ธีรศิลป์แดงดาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด แปด ศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก้า ธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบ สศรักษ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเอ็ด หันษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสอง สุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสาม สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสี่ กวินธรรมสัจจานันท์การท่าเรือ เอฟ ซี สิบห้า ธนบูรณ์เกษารัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี สิบหก บดินทร์ผาลาจากการท่าเรือ เอฟ ซี สิบเจ็ด ประกรณ์เปรมพักจากการท่าเรือ เอฟ ซี สิบแปด อดิศักดิ์ไกรสอนจากการท่าเรือ เอฟ ซี สิบเก้า พีรพัฒน์โนชชัยยาจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบ ทิสตองโดจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบเอ็ด วิสรุต อิมอุระจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบสอง ทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบสาม วีระเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ วิชาอุทราจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ยี่สิบห้า สุพนัทบุรีรัตน์จากสมุทรปราการซิตี้ ยี่สิบหก ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์จากสมุทรปราการซิตี้ ยี่สิบเจ็ด กฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี ยี่สิบแปด พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ยี่สิบเก้า เอกนิษฐ์ปัญญาจากเชียงใหม่ยูไนเต็ด และ สามสิบ เจริญศักดิ์อาคีจากโพลิสเทโร เอฟ ซี ทั้งนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีคิวอุ่นเครื่อง สาม นัดประกอบไปด้วย วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับทีมชาติบาห์เรน รอยืนยันสนามแข่งขัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับเติร์กเมนิสถานที่จังหวัดศรีสะเกษ และวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับทีมชาติบาห์เรน ที่สนามปทุมธานีสเตเดียม ก่อนจะมีการตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย เพื่อออกเดินทางไปประเทศอุซเบกิสถาน ในวันพุธที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับ สำหรับโปรแกรมของช้างศึกในศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม สี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ประกอบไปด้วยวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับมาลดีฟ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับศรีลังกา และวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถาน โดยนำทีมแชมป์กลุ่มจาก หก กลุ่ม และรองแชมป์กลุ่ม ห้า จาก หก กลุ่ม รวมเป็น สิบเอ็ด ทีม ไปเล่นรอบสุดท้าย ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป ส่วนรอบสุดท้ายรอทาง เอ เอฟ ซี ประกาศให้ทราบอีกครั้ง หลังจากจีนขอสละสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในประเทศระบาดหนัก